จบข่าวและติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครเรื่องแผนลวงบ่วงปัญญาและเข็มซ่อนปลายเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะหิตะกาโรปโรพันธุ คนอื่นที่ทำประโยชน์ก็ชื่อว่าเป็นญาติ
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูภาพจากโดรนที่บันทึกทิวทัศน์ของเมฆหมอกลอยอยู่เหนือภูเขาเชียนจือหรือว่าภูเขาอวตารอยู่ที่เมืองจางเจียเจี้ยมณฑลหูหนานของจีนราวกับฉากของภาพยนตร์ฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์เรื่องอวตารเลยนะครับลาไปพร้อมภาพนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ